ZTV.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ได้เวลามาอัปเดตเรื่องราว ZZ กับเอ๊ะและ ZTV กันแล้วค่ะ เริ่มต้น Z ช่วงแรกกับ Z Travel News วันนี้ หนุ่มแอมเขาจะพาเราไปท่องเที่ยวกันที่ The Pandora Camp เขาใหญ่ ที่พักที่ห้อมล้อมไปด้วยขุนเขา จะสวยงามขนาดไหนนั้นตามเขาไปแซดกันเลยค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาแล้วฮะ Z Travel ท่องเที่ยวและเรียนรู้เส้นทางอย่างประหยัดกับ isuzu นะครับวันนี้พามาเที่ยวเขาใหญ่ครับกับบรรยากาศฝนแบบนี้แหละฮะแต่สวยนะอากาศดีมากๆครับผมเดี๋ยวจะพามาดูที่พักต้องบอกว่าวิวหลักล้านเลยนะครับแล้วก็มีห้องพักในสไตล์ที่แตกต่างกันน่าสนใจครับถ้าหากว่าใครกำลังมองหาที่พักที่เขาใหญ่อยู่เทปนี้ติดตามได้ครับมา โอ้ยอากาศดีสุดๆครับผมที่นี่ The Pandora Camp เขาใหญ่นะครับผมชอบเวลาที่มาเที่ยวในช่วงฝนตกแบบนี้นะครับเพราะว่าต้นไม้เนี่ยจะเขียวชอุ่มไปหมดเลยมองไปแล้วสบายตาสุดๆนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูที่พักกันนะครับว่าที่เนี่ยมีที่พักกี่แบบและแต่ละแบบนั้นเนี่ยสวยแบบไหนสไตล์แบบไหนชอบแบบไหนไปดูกันครับ มาดูโซนนี้ฮะใครที่มาคนเดียวหรือว่ามา2คนอยากจะได้ห้องแบบไม่ต้องใหญ่มากครับเอาแบบสบายๆเลยนะฮะด้านนี้ฮะแนะนำเลยครับมาตามมาครับ มาดูข้างในพร้อมๆกันนะครับอันนี้เป็นห้องแบบไม่ได้ใหญ่มากครับเล็กๆมีห้องน้ำในตัวนะครับมีแอร์สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนี่โอเคเลย2คนนี่คือนอนได้สบายๆนะครับโอ้โหแต่ไฮไลท์ผมว่าตรงนี้ฮะมีอ่างด้านนอกด้วยนั่งแช่น้ำนะครับแล้วก็มองวิวภูเขาแบบนี้เลยฮะสบายมาก มาดูห้องนี้ฮะเพิ่มอีกนิดเดียวนะครับได้ห้องที่ใหญ่ขึ้นวิวก็คนละแบบครับ ได้ความกว้างขึ้นมาหน่อยนะครับเตียงที่ใหญ่ขึ้นระเบียงที่ใหญ่มากขึ้นครับ ว้าวโหห้องนี้ถูกใจมากตรงส่วนนี้จะเป็นที่นอนนะครับแล้วก็นั่งดูทีวีได้เลยตกแต่งสวยเลยแล้วก็ตู้เก็บเสื้อผ้านะครับมีตู้เย็นมีห้องครัวเล็กๆนะครับแล้วก็จะเป็นในห้องน้ำแต่ไฮไลท์อยู่ตรงนี้ครับคุณผู้ชมครับเราอยากจะมาแช่อ่างอยู่แล้วนะครับนี่ตรงนี้เลยระเบียงกว้างเลยนะครับนั่งชิลๆได้แล้วก็แช่จากุซซี่ตรงนี้นะครับชมวิวเขาใหญ่ไปด้วยครับ มาดูโซนที่บ้านพักใหญ่ที่สุดครับ มีประมาณ 5 หลังนะครับ โซนนี้เป็นพูลวิลล่าครับผม ไปดูหลังนี้ฮะ มา นี่คล้ายๆห้องจากุชิเมื่อกี้แต่ว่าเล็กกว่านิดนึงนะครับ แต่สวยเหมือนกันเลย มีเตียงตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีครัวเล็กๆ ห้องน้ำมีห้องกระจกเปิดกว้างแต่นี่ฮะไฮไลท์อย่างที่บอกครับพูลวิลล่า วิว 180 องศาครับ ลงไปว่ายน้ำเล่นแช่น้ำนะครับ แล้วก็วิวเขาใหญ่ครับ สวยมาก บางทีเปลี่ยนบรรยากาศนะครับ ชาร์จพลังให้กับตัวเอง ย้ายมาพักตามสถานที่ต่างๆ แบบนี้นะครับ ได้ชาร์จแบตไปในตัวด้วย วันนี้หมดเวลาแล้วครับ กับ Z Travel ท่องเที่ยวและเรียนรู้เส้นทางอย่างประหยัดกับ isuzu นะครับ ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ ครั้งหน้าเนี่ยจะพาไปเที่ยวที่ไหนติดตามได้นะครับ วันนี้ สวัสดีครับ